ท่านแรกขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่องของเรานี่เองนะครับ พี่ปูครับ ดรวิชนีศรีสวัสดิ์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนครับ อีกหนึ่งท่านครับกำลังสำคัญเลยนะครับ
ครับคุณ
คุณพันวนามหาทรัพย์ครับ ผู้จัดการฝ่ายโฆษณาและการตลาดสัมพันธ์ครับ บริษัท Lactasoy จำกัดนะครับ เสียงปรบมือต้อนรับสองท่านด้วยนะครับ
ครับยินดีต้อนรับเลยครับ พี่ปูของเรานั่นเองครับ
พี่ปูและพี่แอมครับสองหัวเรือใหญ่ของพวกเราเดินเป็นแคทวอล์กแฟชั่นโชว์กันเลยทีเดียว
สวยๆนะคะ
ใช่ครับผม
ปีที่แล้วซีซั่นหนึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก มีแฟนๆนะฮะติดตามทั่วประเทศและกระแสตอบรับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของทั้ง TeamWhite และ TeamBlack เองนะฮะกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วเลยนะฮะในมุมมองผู้บริหาร ปีนี้ซีซั่นสองเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆกันบ้างครับ
โอ้โห ก็ต้องบอกว่าต้องตื่นเต้นแน่ๆนะคะ ก็รายการเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทีวีแล้วก็ออนไลน์นะคะ ก็ได้รับการตอบรับจากผู้ชมนะคะ รวมถึงในสตูดิโอก็หาบัตรชมยากมากๆนะคะในปีนี้ก็เช่นกันนะคะ
ใช่ครับ
ก็เราเปิดพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ ในสตูดิโอเนี่ยจุได้ถึง หนึ่งพัน คนนะคะ การต่อยอดของซีซั่นที่หนึ่งนะคะ ก็คือเราได้ออกไปคัดเลือกน้องๆถึงพื้นที่เลยนะคะ ก็ ห้า ภูมิภาคด้วยกันนะคะ ก็ได้น้องๆเนี่ยเข้ามาร่วมนะคะ สมัครคัดเลือกเนี่ยถึง หกร้อย ทีมเลยนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี Lactasoy นะคะ ถึงได้เกิดโปรแกรมนี้นะคะ แล้วก็ปีนี้ได้น้องๆไอดอลแล้วก็ศิลปินเนี่ยเข้ามาร่วมในซีซั่นสองเนี่ย มากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
ก็คิดว่าจากซีซั่นที่แล้วนะคะก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมาก ทางเราเองก็ยินดีที่จะสนับสนุนรายการนี้ต่อไปนะคะ โดยที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้แสดงความสามารถมากกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็หวังว่า รายการนี้ก็จะช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยได้โชว์ความสามารถได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ซีซั่นนี้นะคะ เงินรางวัลสูงสุดรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ
โอ
โอ
นะคะ
้
้
ก็ถือว่าเอ่อเงินรางวัลก็เต็มที่นะคะ ได้สปอนเซอร์ใจดีพี่แอมนะคะ
ครับ
จาก Lactasoy เข้ามาสนับสนุนนะคะ แล้วก็ น้องๆนะคะ สามารถเข้ามาร่วมชมในสตูดิโอที่บอกว่าจุได้ถึง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ที่นั่งนะคะ แล้วก็ในวันแข่งขันนะคะ เราเป็นการแข่งขันถ่ายทอดสดทุกสัปดาห์
อืม
สิบ แมตช์นะคะ ก็เริ่มทำกิจกรรมตั้งแต่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ หกโมงเย็นเป็นต้นไป กิจกรรมมากมายเลย แล้วก็ถ่ายทอดสดการแข่งขันเนี่ย สองทุ่มนะคะ เริ่มวันที่ หนึ่ง กุมภานะคะ แล้วก็ช่วงที่น้องๆรอคอยศิลปินเข้ามาโชว์ในรายการเนี่ยมากมายเลยค่ะ ศิลปินหลากหลายมากๆนะคะ ก็ถือว่าความสุขความสนุกเนี่ยเต็มอิ่มสำหรับซีซั่นหน้าค่ะ
หนึ่งกุมภาเป็นต้นไปนะพวกเราครับ ทุกวันอาทิตย์เราจะมีการแข่งขันบาสเกตบอลกันแบบนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็ฝากให้ทุกคนชมการแข่งขันให้สนุกสนุกนะคะ ฝากว่าทั้งสองทีมด้วยนะคะ ให้เต็มที่กับการแข่งขันนะคะแล้วก็ฝากรายการนี้กับ
ครับ
Workpoint นะคะขอบคุณ
อืม
ขอบพระคุณนะคะพี่
ค่ะ
โอเค
แอม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ